บ้านไร่ในป่า อาหนิง แยกอยู่กับลูกชายยังทำใจไม่ได้ หากนึกถึงอาหนิง นิรุตติ์ หลายคนคงจะเคยดูผลงานของอาหนิงมาแล้วหลากหลายเรื่อง ผลงานที่ได้รับความนิยมก็มีทั้งละครและภาพยนตร์ นอกจากนี้ยังเป็นดารานักแสดงในวงการบันเทิงที่ดาราหลายคนนับถือเป็นพ่อ หนึ่งในนั้นก็คือชาคริตแย้มนาม ซึ่งทั้งคู่มีที่ดินใกล้กันอยู่ในจังหวัดจันทบุรี อาหนิงเล่าว่าชอบอยู่บ้านนอก อาชอบอยู่ประโยคหนึ่งที่เขาบอกว่าให้เงียบให้อยู่คนเดียวซะบ้าง แล้วปัญญาจะเกิด แล้วมันก็เป็นจริง เมื่อเราไปนั่งทบทวนและรู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดออกมาได้เกิดความเงียบความนิ่ง และเราคิดสวนทองจันทร์ของอาหนิงนิรุตติ์ สิริจรรยาอยู่ในจังหวัดจันทบุรี อยู่ใกล้กับที่ของชาคริตแย้มนาม เปรียบเสมือนลูกชาย โดยชาคริตมักจะพาครอบครัวไปเยี่ยมอาหนิงอยู่เสมอ เมื่อเดินทางกลับจันทบุรี โดยการทำสวนในครั้งนี้เริ่มจากอยากทำบ้านไว้พักผ่อน เลยซื้อที่ดินจากเพื่อนไว้ ต่อมามีการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น เพราะถ้าไม่ทำอะไรหญ้าก็จะขึ้น และบ้านก็จะไม่น่าอยู่ เริ่มจากการปลูกลำไย เงาะ ทุเรียน มังคุด ลองกอง กล้วย และผลไม้อื่นๆ และปลูกผักเพื่อส่งขายอีกด้วย โดยการเป็นอาชีพที่มีความสุขของอาหนิงนอกจากวงการในบันเทิง แต่อย่างไรก็ตามอาหนิงได้กล่าวถึงงานในวงการบันเทิงว่า อาชีพในวงการบันเทิงคืออาชีพที่เรารักและมีความสุขกับการทำงาน ถ้าเรายังทำงานได้อยู่เราก็จะทำ ซึ่งทางด้านความรักของอาหนิงนั้นในชีวิตจริงกลับกลายเป็นความรักที่จบแบบแฮปปี้เหมือนในละคร เพราะถึงแม้คราวที่ต้องจากกันไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำลากันแม้แต่น้อยประโยคเดียว จนกระทั่งได้มาเจอกับอาจารย์อรวรรณทำให้อาหนิงได้รู้จักกับความรักอีกครั้ง โดยรักในครั้งนี้ยาวนานกว่า 10 ปี แต่ต้องจากกันได้ไม่ร่ำลา รู้สึกว่ามันหนักหนาเกินไป จากคนที่ไม่เคยห่างไกลกัน ไปไหนต้องไปด้วยกันตลอด จุดนี้เองทำให้อาหนิงเลือกปฏิเสธรับงานทุกชนิด ขอพักใจลืมเรื่องราวทุกอย่างที่ยังอยู่ในความทรงจำ ย้ายไปอยู่ชีวิตที่สหรัฐอเมริกา เวลาจะช่วยเยียวยาให้ทุกอย่างได้เอง ซึ่งอาหนิงบอกว่ามันคือเรื่องจริง แต่อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลามากน้อยเพียงใด